สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่มาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ 6 เดือน 1 2565 วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของลือผียอมจ่ายป็อกบาต่อสัญญาเพิ่ม ถ้าหากรังนิกไม่ไหวใครคุมต่อ เจอร์ราร์ดฮุบดึงคูตินโญและเรื่องของฟรอนตาเล่ยื่นซื้อชนาธิปพร้อมแล้วไปฟังกันครับ ลือผียอมจ่ายป็อกบาต่อสัญญาเพิ่ม เดอะซันสื่อดังจากอังกฤษได้มีรายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมจ่ายค่าเหนื่อยถึง 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เพื่อต่อสัญญาใหม่กับป็อกบา สโมสรได้มีการเจรจากับนักเตะเพื่อดึงตัวให้อยู่ต่อดีกว่าปล่อยให้ไปอยู่กับทีมอื่น แต่อย่างมิโน ราโอล่าเอเย่นต์ชื่อดังที่ดูแลป็อกบาต้องการให้ต่อสโมสรใหม่พร้อมรับฟังข้อเสนอทีมอื่นที่จะเข้ามา โดยทีมที่ให้ความสนใจไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริด ปารีสแซงต์แชร์แมง และยูเวนตุสที่มีข่าวอยากได้ตัวไปร่วมทีม แต่จากรายงานก่อนหน้านี้จากสื่อสเปนเผยว่า ราชันชุดขาวล้มแผนที่จะดึงตัวไปร่วมทีมแล้ว ถ้าหากรังนิกไม่ไหวใครคุมต่อ เบนแฟร์ร้านรับพนันถูกกฎหมายแดนอังกฤษได้มีการปรับราคาให้มาซิโอ โปเชตติโน่เป็นเต็งหนึ่งคุมทีมต่อจากรังนิกถ้าหากคุมต่อไม่ไหว นอกจากนี้ยังมีกุนซือคนอื่นๆที่มีลุ้นเป็นกุนซือแมนยูต่อไม่ว่าจะเป็นเบรนแดน ร็อดเจอร์ เอริก เทน ฮาก ซิเนดีน ซีดาน โรเบโต มาร์ติเนซ เป็นต้น เจอร์ราร์ดฮุบดึงคูตินโญ แอสตันวิลล่าพรีเมียร์ลีกแดนอังกฤษตกเป็นข่าวว่าปิดดีลคว้าตัวฟิลิปเป้ คูตินโญมิดฟิลด์มาได้แล้วโดยสัญญายืมตัวพบออปชั่นซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ในช่วงที่มีการสัมภาษณ์ทางสตีเวน เจอร์ราร์ดได้หลบการตอบคำถามในการ ดึงตัวคูตินโญมาร่วมทีมและได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า แต่สิ่งที่ผมจะไม่ทำในที่นี้หรือไม่ว่าที่ไหนก็ตามนั่นคือการพูดถึงนักเตะของสโมสรอื่นซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรม ไร้ความเคารพต่อพวกเขาเป็นอย่างมากผมรู้สึกปลื้มนะที่มีชื่อของเขาเกี่ยวข้องกับแอสตันวิลล่าแต่เขาเองก็มีข่าวเชื่อมโยงกับทีมอื่น 5-6 สโมสรเช่นกันในเวลานี้เจอร์ราร์ดกล่าว ฟรอนตาเล่ยื่นซื้อชนาธิป เป็นที่ฮือฮาณขณะนี้ที่เจชนาธิปนักเตะเพลย์เมคเกอร์ชาวไทยเมื่อสื่อญี่ปุ่นได้มีการรายงานข่าวว่าทีมจากคาวาซากิฟรอนตาเล่แชมป์เจลีกยื่นข้อเสนอมหาศาลคว้าตัวชนาธิปมาร่วมทีมด้วยค่าตัวถึง130ล้านบาทซึ่งเป็นนักเตะคนแรกที่มีค่าฉีกสัญญาสูงที่สุด ตลอดอาชีพค้าแข้งแดนประดิบของชนาธิป 4 ปีครึ่งนี้ลงเล่นไปครบ100 เกมและฤดูกาลที่ผ่านมาลงเล่นทุกรายการรวม123 เกมยิงไป15 นัดแอสซิสต์ไป22 ครั้ง ชนาธิปรับเงินเดือนปีแรกเดือนละ 89,657 บาท ในปี 2017 และในปี 2021 รับอยู่เดือนละ 965,525 บาท จำนวนเงินดังกล่าวนี้เป็นตัวเลขของอ้างอิงมาจากเว็บไซต์ Score Money เงินจำนวนดังกล่าวไม่รวมถึงโบนัสแมตช์ชนะในแต่ละแมตช์และค่าพรีเซนเตอร์โฆษณาต่างๆอีกด้วย หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ